ประเด็นในเรื่องของ กองทุนธนาคารกองทุนหมู่บ้าน ซึ่งก็ใช้ชื่อว่าโครงการพระราชดำริแต่ไม่ได้ถูกไม่ได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ซึ่งในมูลหนี้ที่ ผู้บริหารโครงการ ได้กระทำกับพี่น้องประชาชนก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านนะครับกว่า ยี่สิบ ล้าน ดังนั้น ระยะเวลาที่ ชาวบ้านได้ถูกโกงเนี่ยก็คือต้องฝากเงินต่อเนื่องต่อเนื่อง อันนี้ชี้แจงเป็นการเบื้องต้นก่อนนะครับ ทีนี้เมื่อ การประชุมวาระการประชุมกรรมาธิการสิ้นสุดลงนะครับ สิ่งที่เราจะทำได้เร็วที่สุดก็คือ รับบรรจุวาระแล้วก็เสนอให้ส่งเรื่องไปที่กระทรวงยุติธรรมนะครับ คือกรมสอบสวนคดีพิเศษนะครับ ดี เอส ไอ ซึ่งจะให้เขาลงสืบ เป็นการเร่งด่วนนะครับ ก็ขออนุญาต เสนอท่านประธานพิจารณาด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณท่านจรัสคุ้มไข่น้ำนะฮะที่ได้เสนอโอเคก็ถือได้ว่าเนาะ จากการรับเรื่องมาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ตรงกับกรรมการตรงกับกรรมาธิการการแรงงานโดยตรงแต่เราก็คิดว่านะฮะปัญหาของประชาชนคือปัญหาที่เราจะต้องร่วมกันแก้ไข นะครับจึงขอมติจากที่ประชุมว่าได้นำเรื่องนี้นำเสนอไปที่กองบังคับคดีหรือที่เรียกว่า ดี เอส ไอ เพื่อให้ดำเนินการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาต่อไปทุกท่านนะมีท่านใดเห็นแย้งไหมครับในเรื่องส่งเรื่องต่อไปถ้าทุกท่านไม่เห็นด้วยก็ถือว่าเห็นพ้องต้องกันรับรองนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เชิญครับผบ.เอาให้จบณรุ่นเรา
จะมีเรื่องขอขออนุญาตที่ประชุมที่จะเดินทางไปศึกษาดูงานและจัดสัมมนาที่จังหวัดนนทบุรี ระหว่างวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยใช้งบประมาณเหลือจากที่จัดสัมมนาของคณะใหญ่ค่ะ ที่ของของพรุ่งนี้ค่ะ
ครับ ทุกท่านมีใครเห็นแย้งไหมครับ ถ้าไม่เห็นแย้งถือว่ามติรับรองเพื่อนำนะฮะเงินที่คงเหลือไปดำเนินการให้เกิดประโยชน์ในการจัดดำเนินการครับ ครับครบถ้วนทุกกระบวนความเนาะ ครับก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งเนาะเป็นอย่างนี้ประจำนะฮะเป็นอย่างนี้ประจำนะท่านประธานเป็นอย่างนี้ประจำเลยขออภัยอย่างเดียวเลยแต่ก็นะฮะเพื่อประโยชน์ของพี่น้องและประชาชนนะฮะมีความจำเป็นจริงๆนะเพื่อเราจะได้ทำงานนะฮะให้ cover กับนโยบายของท่านประธานชวนซึ่งเป็นประธานสภาที่พยายามบอกไว้ว่าณสภาแห่งนี้เป็นที่ที่ประชาชนจะต้องเข้ามาแสดงความคิดเห็นและนำเสนอผมเลยจำเป็นต้องใช้เวลาของทุกท่านอาจจะเกินไปบ้างอะไรบ้างต้องกราบขออภัยและต้องกล่าวขอบคุณจากใจจริงนะฮะไม่ว่าจะเป็นส่วนของสำนักเลขากรรมาธิการการแรงงานที่ทำงานร่วมกันมาสี่ปีเต็มนะครับก็อาจจะมีอะไรที่ทำให้ ไม่สบายใจอะไรบ้างต้องกราบขออภัยนะครับถ้าสิ่งที่ดีๆทุกท่านทำนะฮะก็ขอให้บุญกุศลนั้นนะฮะให้ทุกท่านได้เจริญในหน้าที่การงานนะครับครับแล้วก็ขอบคุณนะฮะสำหรับท่านที่เป็นที่ปรึกษานะฮะเลขาต่างๆที่ให้ความร่วมมือกันอย่างดียิ่งนะฮะในสี่ปีถึงได้ว่าเรามีการประชุมถึงหนึ่งร้อยห้าครั้งนะครับที่ให้เกิดการดำเนินการและเดินทางไปเหนือใต้อีสานออกตกนะในสี่ปีเพื่อจะลงพื้นที่ต่างๆนะครับก็เป็นเรื่องที่ได้รับความร่วมมือจากทุกท่านนะฮะและสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือนะฮะท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกท่านนะฮะที่เข้ามาร่วมนะฮะเพราะว่าถ้าไม่เข้ามาร่วมองค์ประชุมไม่ครบเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้เลยนะดังนั้นเองนะครับผมขอขอบคุณอย่างยิ่งและโดยเฉพาะท่านที่มาอย่างต่อเนื่องและมาอย่างสม่ำเสมอทำให้การขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาเราเนี่ยก็ได้รับการชมมาเยอะอยู่พอสมควรนะผมเองในฐานะที่เป็นประธานในคณะนี้เนาะก็ต้องกราบขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งถ้าไม่รับความร่วมมือจากทุกท่านเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เลยขอบคุณด้วยใจจริงนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับปิดประชุมครับ โอ้จบแล้วปรบมือหน่อย ครับอยู่เซ็นให้ครับ หมดภาระแล้ววาระต่อไป